จ้ะ
โปรดปราณี ให้พี่จูบน้อง
คนอะไรช่องไม่ใจจองคนดูขอจองมองเห็น
เห็นอะไรนะ
เห็นไหมจ้ะ
เห็นไหม เฮ้ย ระนาดได้รางวัลกันยัง ยังไม่ได้รางวัลกันเลยเหรอ ไม่ต้องห่วงพี่นัทยังอยู่ แต่เขาหลับแล้ว อ่าระนาดไม่เอา เอาแต่จังหวะเสน่ห์ เอ้าโปรดปราณี ให้พี่ จูบน้อง
คนอะไรช่องไม่ใจจองคนดูขอจองมองเห็น
เฮ้ย เนี่ยกูชอบตรงนี้แหละ อืม เสน่ห์ไม่เอา เอาแต่กับกระชิงสองอย่าง เห็นไหมนะ โปรดปราณี ให้พี่จูบน้อง
คนอะไรช่องไม่ใจจองคนดูขอจองมองเห็นไหม
โอ้ ย หายมาเป็นเส้นเลย
โอ้ชักชักชัก
น้อง
จังไร มึงนี่จังไรแมนจริงๆไปแล้ว
โอ้ยกูเจ็บนะอายุจังไร
เออ
มึงเพิ่งรู้เหรอกูจังไรกูจังไรมานานแล้ววันนี้ไม่มีตูดวันนี้ไม่มีตูด
เล่นให้คนดูสั่งงดโชว์ตูดเลย
คุณครับ คนอะไร ช่างน่ารักเหลือเกินคน
เอ็มมาโท มา
คนที่อะไรสูงกว่าหลักกิโลนิดเดียว
แหมรูปร่างมึงดีตายเลยนะ
แต่ก็น่ารัก
ตั้งแต่ไว้ผมทรงเดียวกับพ่อหัวหน้านี่แอคใหญ่เลยนะมึง
เอาไม่ได้หรอกบางคนก็ทักกูผิดนึกว่ากูเป็นพ่อลบ เขาดูข้างหลังชื่ออะไรครับเนี่ย
หนูเหรอคะ
อือฮึ
หนูน่ะนะเอาชื่อเล่นหรือชื่อจริงล่ะคะ
อือฮึ เอาชื่อจริง
เอาที่พ่อตั้งหรือแม่ตั้งดี
เอาแม่ตั้ง
เอาที่เรียกโรงเรียนหรือเรียกที่บ้าน
เอาที่บ้าน
เอากลางวันหรือกลางคืนดีคะ
อินส้นตีนเอาตอนไหนก็เอา เอาสักกรกันเถิด
เอ่อ ชื่อน้องมายาลาบค่ะ
ฮะ
ชื่อน้องมายาลาบ
ชื่อมายาลาบของกับพี่เลย
พี่ชื่ออะไร
ควย
มันของกันตรงไหนเนี่ยไอ้บ้า
มายาลาพันควยคันกัน
โอ้ยจังไรอ่ะ
นึกที่อะไรก็พูดไป
อย่างเงี้ยมายาลาบน่ะ
ฮะ
โดนแตะไม่หุบนะ
เหรอ
มายาลาบต้นเนี้ยโดนแตะแล้วบานออก
เหรอ
ชอบไหมล่ะ
ชอบเตี้ยน่ารักมากอิมายาลาบจังไร บอกแม่ครัวด้วยนะ
ทำไมอะคะ
เอาข้าวต้มไปเติมน้ำหน่อยอืดเต็มหม้อเลย แต่ก็อร่อย
เอออร่อยสิ
เออเฮ้ยนะเขาวิ่งไปเอาข้าวต้มหรือไงนะ
แหมมองเวลาคุยแล้วมองหน้าสิแน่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  ทำตากลุ่มกลิ่ม อายืนมองและยิ มจ้องแต่จิ๋มมากูแหละ
แน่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  ทำตาหวานฉ่ำจ้องมองล่วงล้ำมองแต่หำกูแหละ
โอ้โห เอื้อมมือไปคลำ
กูเอาหำไปแต่อี จับจริงเลยควาย
แม้กู
มึงจะจับอย่างนี้
กูจับขนาดนี้กูยังไม่รู้สึกเลย
เขาจับ
ที่ผายมันใส่แพมเพิร์สเหรอ บวมไปหมดเลย
<laughs> ขี้เยี่ยวไม่อยู่แล้วขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ชื่อคุณคุณน่ารักมาก เพลงคู่ได้เปล่า
ได้สิคะ
เพลงคู่สักเพลง
หนูชอบร้องมาก
ที่หนูไปประกวดมาใหม่ทองคำหนูจำได้เปล่า
แน่นอน ที่หนูไปประกวดน่ะเหรอ
กระต่ายเต้นเดี๋ยวพี่เป็นลูกคู่ให้
หอมฟ้า
แต่ขอ หงเฮียอะไรล่ะ
หนูไปประกวดเพลงนี้ค่ะ
เหรอแล้วได้เปล่าได้เปล่า
ใช่ ได้สิคะหนูได้ทุกเพลงแล้วค่ะ
เหรอ
พ่อหนูตายคาเพลงเลยค่ะ
จริงเหรอคุณนึกว่าได้คะแนนเอากระต่ายเต้น
ไอ้ไอ้ควายพวกกูหายไปแล้ว
อะไรกูวะ
ไอ้
<laughs> เอากระต่ายเต้นจะขอเป็นจังหวะสามชาจัดไป เฮ้ย จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่นคืนเพนมองเห็นเย็นตากลางจันทร์คนเก่าเราว่า ยายตาทำนาสองคน
นูน้อง เจ้า ลอยเข้าลอยแก่ มองแม่คน
สุดยอดร้องเฮียอะไรของมันวะ เมียงมองสองโหชูจันทร์อ่อนจันบทจงได้เมตตายังรอขอให้ดวงล่วงมา จากฟ้ามาใกล้กระต่ายเอ้ยโอ้โอ้ โอ้
เดี๋ยวแหละเดี๋ยวแหละ
โอ้ โอ้
ต้องสองต้องสองต้องสี่ต้องสี่ต้องหกต้องหกต้องแปดต้องสองต้องสองเป็นสี่ต้องสองต้องสี่ต้องสี่เป็นแปดแล้วเราไม่คิดว่าใช้ว่ามันได้จัดดูชมมาแสนเราไม่คิดจะเชื่อไม่ได้คิดถึงว่าเดี๋ยวว่ากับเปีย
โอ้ย เพลงส้นตีนอะไรไม่น่าประกวดไม่ทองคำชนะเลิศมาได้
เออเป็นไงล่ะ
ส้นตีนเลย
ถีบขนาดเนี้ยนะ
เออ ตลาดวายไง
ชิบหาย ไม่ขำแต่เจ็บ
ความรักพี่
กูเสร็จแล้ว
อีกไม่ กี่วันข้างหน้าพี่จะให้เท่าแก่ไปสู่ขอและเราไว้เจอกันนะพี่ขอไปเตรียมตัวก่อน
สัญญานะ
สัญญา
ถ้าไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเรไรจะไปบอกแม่นะ
จ้ะรักนะพี่รักจริง
อย่าไปขอจากแม
ไม่ทิ้งไม่ขว้าง
่
ไม่จืดไม่จางรักนางเลยแหละรักนะพี่รักจริงไม่ทิ้งไม่ขว้าง ไม่จืดไม่จางรักนางเลยแหละน้องจงเชื่อในตัวพี่ไม่มีปัญหา ถ้าผิดสัญญาฟ้าผ่าหัว น้องจงเชื่อในตัวพี่ไม่มีปัญหาถ้าผิดสัญญาให้ฟ้าผ่าหัวแบก จ้ะไว้เจอกันจ้ะ